ดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ เร็ว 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 เสริมนะ
លោកតាបានទី3ថ្ងៃហ្នឹង
แม่ แม่ แม่
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ได้เว้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ไป ไป
ไปไหม
ไม่ไปได้ไง นี่
มา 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 เดินมา
จงวัน
ตักมาเลย
มาขี่รถไปรับ ขี่รถไปรับ ไปเอารถสกูตเตอร์มา
หนูมันมีมอเตอร์ไซค์อยู่พ่อ พ่อไปถอยมา มันมีมอเตอร์ไซค์
ครับ
อ๋อ ที่ห้อย
โอ้มาเองแล้ว โอ้มาเองแล้วมา
เก่งแล้วเก่งแล้ว
นี่มานี่มานี่แล้วโต๊ะมา
บรรยากาศยามเช้านี้ก็ สดใสนะคะ ไม่ร้อนมากไม่เย็นมากบรรยากาศดี <coughs>
ไหมเดี๋ยวตกโทรศัพท์นะ
ไหนนะวะ
มาขี่ไหม
ขี่รถไหม
ไปกันนะไม้ไปมา
นี่นะคะบรรยากาศจาก ก็สดใส
<laughs> เอ็ดนิดหน่อย <laughs> ดูจอมซนไอ้เจี๊ยก ไอ้เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก วันนี้มาเองกลับคืนมาเองแล้วไม่ต้องตามละ <laughs> โอ้ยสุปแสบ ไปพามกิน
ป้า ป้า ป้า
เดี๋ยวติดยาจะชู ยามเช้านี้พี่น้องได้ดูได้ชมมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ เต่าทอง ชาแนล ในเช้าวันนี้เป็นเช้าวันศุกร์ ศุกร์สุดสัปดาห์ ในวันนี้อย่าลืมนะครับได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์สะสมบุญกุศลไปด้วยกันกับพวกเรานะครับสวัสดีครับ